คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ มาอยู่กันในหน้าเกมของ Ganesha Fortune นะ ก็แน่นอนนะครับ ผมมาในช่วงกุลลักในรอบเที่ยงนะ แต่ว่าก่อนหน้านี้มันปิดปรับปรุงนะครับ ผมจะเข้ามาเล่นรอบหนึ่งแล้วแหละ มันปิดปรับปรุงก็ ไม่ได้เล่นนะครับ เจ๊สวยนะ แจ้งเข้ามาพอดีในรอบเที่ยงนี้ผมก็เข้ามาจัดสักหน่อยละกันนะ
Okay.
ก็ช่วงเที่ยงถึงบ่ายนะครับ มี2ค่ายนะ ค่ายละ4เกมเหมือนเดิม ที่ซื้อได้ก็มี2เกมนี้นะครับ แต่กิเลนเราก็จัดไปบ่อยแล้วนะ ฉะนั้นก็มาจัดนี่แหละกันนิชานะครับ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาเข้าไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม ป่ะลุย มาครับ จัดทุนมาที่ 1,000 นะ 1,000 เราจะเล่นที่เบ็ด5นะครับ
Okay.
ซื้อนะ <laughs> ซื้ออยู่แล้ว เดี๋ยวนี้ติดซื้อนะ เมื่อก่อนตอนที่ทำช่องใหม่ๆนี่ ปั่นแบบหานะครับ หาตลอด เดี๋ยวนี้ไม่ไหวพอเราเพิ่มทุนแล้วเราก็ซื้ออย่างเดียวเลยนะผมอะ มาดูครับเปิดแรก โอ้ ช่องสุดท้ายไม่ต้องลุ้นนะ โอเค 4ตัวไม่มีแถม เจมา โอ้โห ทำไมมันเล็กน้อยกระจิบกระจ้อยอย่างนี้ ยังไงเพื่อน โอ้โห โอเค ขอคิว คิว 10 โอเคครับ วาย2ตัว จัดมาเท่าไหร่ 90 147 โอเค หวังว่าจะไม่เจ็บเยอะ คิว 31 ได้ 10 นะครับ มีต่อไม้ ตะเกียงได้ เจ1 โอเคครับ ผมวายอยู่ไกลอ่ะ 30 <laughs> วืดไปนะครับ ตาสุดท้าย 182อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ไม้แรก ธรรมดานะ โอ้ย10เยอะ ยังไงเพื่อน โอ้ดอกไม้ โอเคครับ มีวายไอตัวเหลืองๆนี่ได้ <laughs> บาท50หรอ โอเค32เทอร์โบซื้อเลย มา ไม้ที่2แล้วตัวหมุนมันให้น้อยนะครับ ให้แค่8ที ยังไง โอ้โห โคตรไกล เฮ้ย ทำไมมันเงียบแบบนี้ แต่อย่างว่านะ เมื่อวานเราแตกหมื่นไปนะครับ และที่สำคัญ <laughs> เมียผมนี่แหละ แตก14,000เมียไปเล่นต่อเสีย4,000จะว่าให้ก็ไม่ได้นะ ยังไงครับ โอเค คิว โอ้โห โคตรเน่า 69น้อยกว่าเมื่อกี้อีก โอ้โห ตายเลยแบบนี้ ยังไง อุ้ยเอ ผู้ชายเยอะ ตัวแพงอ่ะ อ่ะ มา ซื้อ รัวๆโอเค คิวได้ AJ แน่นอน AJ 10 เฮ้ย ดอกไม้ก็ได้ 75 บาท ขอแจ๋วๆหน่อย127นะครับ แต่ซื้อฟรีมานี่มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือถ้าจะให้ดีมันต้องมีตัวแบบแปลงร่างนะครับ เนี่ย ตัวกรอบเงินนะ แล้วถ้าจะให้ดีอีกมันต้องแปลงร่างติดกันอะ2อันเหมือนกันนะ มันถึงจะดี แต่ที่ดูมานี่เพิ่งเจอครั้งเดียวนะครับ คือตัวคิวเมื่อกี้นะ เนี่ย โอ้โห จะบ้าตาย 82 คิว3มา ได้ อุ๊ยเคได้นะครับ โอเคจบไป โอ้โหมีไม้นี้นะ ที่ได้เกินครึ่ง283แต่ก็ยังขาดทุนนะ เบ็ด5มา3รอบ อ่ะ เพิ่มเบ็ดนะ แต่ถ้าไม่ไหวเราอาจจะกลับมาซื้อเบ็ด5เหมือนเดิมนะครับ ยังไง แต่บอกเลยโคตรเน่า ลดเบ็ดครับ <laughs> ถ้าไม่ซื้อก็อาจไม่ได้ซื้อแล้วไม้นี้ มา หวังว่านะ เน่ามา3ไม้แล้วนะ ยังไงอู้ได้10 A3 โอ้โห36สักหน่อยนะเพื่อน สักนิดนะ เอ้ย อู้ได้คิว J3 มาตะเกียงหนึ่ง <laughs> หมดคำพูดเลยเบิร์ดคำสีว่าวเลย ไส้แตก90ซื้อ4ไม้เจ๊ง4ไม้ อ่ะเบ็ด10เอาให้จบๆนะครับ ยังไงเพื่อน โอ้โหกริบมาก โอเคจบไป ก็ <laughs> แต่บอกเลยนะเบิร์ดคำซีว่าวจริงๆนะครับ กับรอบนี้ ซื้อไม่ได้กำไรเลยนะ4ไม้ ทุกที3ไม้อะถ้ามันเสียไม้ที่4มันก็น่าจะมีกำไรแล้วนะครับ แต่รอบนี้ไม่เลย คือไม่ได้ผุดได้เกิดกันเลยนะ โอเคพอครับรอบนี้ อาจจะมาตอนบ่ายๆถ้ามันมีนะครับเขาแจ้งเกมเข้ามานะ แต่ตอนนี้ไม่ไหว <laughs> เกิน เอาเหมือนเดิมนะครับก่อนจากฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ